สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ราคาทองคำในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่ามีทิศทางในทางที่ดีนะครับนะเมื่อวานนี้ดูจากกราฟเราก็จะเห็นว่ามันมีการชูดขึ้นไปนะสูงขึ้นไป นะประมาณเกือบ 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยนะครับนะไปถึงประมาณ 1,790 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก่อนที่จะปิดตัวลงมานะในวันนี้ก็อยู่ในกรอบประมาณนี้ครับ 1,780 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์ ต้องถือว่าทิศทางราคาทองคำในช่วงอาทิตย์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธมาพฤหัสเนี่ยเป็นทิศทางที่ดีนะครับ นะสำหรับหลายท่านเนี่ยถ้าเรามองดูนะย้อนกลับไปในประมาณ 5 วันเนี่ยที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ย ดูเหมือนนะครับนะมันจะมีลักษณะขยับสูงขึ้น นะมีลักษณะขยับสูงขึ้น นะแล้วก็ แต่คราวนี้ค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนลงนะเมื่อแปลงกลับเป็นเงินบาทเนี่ย1บาททองคำมันจึงขยับสูงขึ้นไม่มากเท่าไหร่ นะครับถ้ามาถึงวันนี้เทียบกับเมื่อ 5 วันที่แล้วนะครับราคาบาททองคำนะก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 600-700 นะครับบาทนะครับต่อ1บาททองคำ ก็ถือว่า เมื่อแปลงกลับเป็นเงินบาทเนี่ยไม่ขึ้นมากเท่าไหร่นะเทียบกับเงินดอลลาร์นะครับเหตุผลก็เพราะเงินดอลลาร์อ่อนตัวลงต่อเนื่องนะครับซึ่งผมจะมาเล่าเหตุปัจจัยว่าทำไมราคาทองคำเนี่ย ในระยะสั้นมันถึงค่อนข้างดีนะ ถ้าเราดูจากย้อนกลับไปใน3วันนะก็จะมองเห็นว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ยนะค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ที่ผมบอกนะครับว่า ในระยะสั้นนะอาทิตย์นี้ นะหรืออาจจะถึงอาทิตย์หน้านะครับผมมองเห็นว่าทิศทางราคาทองคำก็จะมีสิทธิ์ไปถึง 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ ในระยะสั้นนะครับประมาณอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านะ เหตุปัจจัยก็มาจากเรื่องของเงินเฟ้อนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นที่พูดกันนะโดยกว้างขวางไม่ว่าจะนักลงทุนรายย่อยนักลงทุนสถาบันแม้แต่ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ Federal Reserve เนี่ย คุณเจอโรม พาวเวลก็พูดถึงนะว่าจะมีโอกาสที่จะเกิดเป็น transitory inflation เงินเฟ้อชั่วคราวราคาสินค้าจะพุ่งสูงขึ้นได้ จึงทำให้นักลงทุนเนี่ยนะมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยกำลังจะมาแหละมาชั่วคราวเนี่ยมาแน่แต่จะมาถาวรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปถือครองทองคำไว้ก่อน ถึงแม้ทองคำเนี่ยนะจะมีผลตอบแทนเป็นศูนย์นะในทางการเงินนะครับเขาเรียกว่าเป็น 0% yield asset คือเป็นสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนเป็นศูนย์แต่เนื่องจากว่า ทองคำเนี่ยมันจะมี performance นะมีสมรรถภาพที่ดีในช่วงของเงินเฟ้อ เป็นความเชื่อนะเป็นเรื่องของความศรัทธานะที่มันพิสูจน์มานะครับด้วยสถิติย้อนกลับไป นะหลายทศวรรษนะเป็นศตวรรษนะผ่านมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็นราคาทองคำในระยะสั้นเนี่ยนะครับนะมีลักษณะของการกระเถิบสูงขึ้นนะ แต่นี่มันจะเป็น sideway และ slide down ทีเดียวเนี่ยนะมีลักษณะของการกระเถิบสูงขึ้นในระยะสั้นนะครับที่เรามองเห็นว่าใน 5 วันนี้และคาดว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นอยู่อย่างนี้ นะครับในระยะสั้นนะครับเป็นเพราะว่าเหตุปัจจัยทุกอย่างมันทำให้ราคาทองคำเนี่ย ขึ้นสูงนะ ไม่ว่าจะเป็นยิวนะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยนะที่ดูเหมือนว่าทิศทางนะก็จะลดน้อยลง นะครับก็ลดต่ำลงนะครับเราดูจากกราฟก็จะเห็นนะครับทิศทางนะ ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำนะเพราะว่ายิวนะมันลดต่ำลงเนี่ยนะยิ่งการเปรียบเทียบของนักลงทุนว่าลงทุนทองคำซึ่งเป็นผลตอบแทนเป็นศูนย์เมื่อเทียบกับพันธบัตรเนี่ย นะแต่ว่าภายใต้สภาวะความไม่แน่นอนความผันผวนเงินเฟ้อที่กำลังจะมาแบบชั่วคราวหรือถาวรเนี่ยแหละไอ้ความไม่แน่ใจ นะในเสถียรภาพนี่แหละทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าไปถือครองทองคำนะภายใต้ แรงกดดันยิวที่ลดน้อยลงด้วยนะนี่คือเด้งที่ 1 ที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยสูงขึ้นในขณะนี้นะครับ เด้งที่ 2 ก็คือมาจากดอลลาร์นะครับที่อ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับมาในตลอด อาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะดอลลาร์ลดต่ำลงนะอ่อนค่าลง เพราะฉะนั้นเมื่อทองคำซื้อขายเทียบกับดอลลาร์ดอลลาร์อ่อนค่าลงก็ทำให้ราคาทองคำขึ้นสูง นะขึ้นสูงเทียบกับเงินดอลลาร์ แต่เมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับบาทก็บอกว่าบาทแข็งนะเพราะฉะนั้นเมื่อแปลงกับนะราคาทองคำจากดอลลาร์มาเป็นบาทเนี่ยก็จึงทำให้ราคาทองคำดูเหมือนว่าขึ้นสูง ไม่เท่ากับ นะในเทอมเงินบาทนะครับราคาทองคำขึ้นสูงในเทอมเงินบาทไม่เท่ากับดอลลาร์นั่นเองนะเพราะค่าเงินบาทมันแข็ง แต่ว่าในระยะกลางและยาวเนี่ยตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนะโอกาสนะที่ตลาดหุ้นสหรัฐจะขึ้นไป ฟองสบู่นะที่เป็นเรียกว่า over value เนี่ยมีอยู่มันโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุทางการเงินเช่นมัน crash มันหักพังลงมานะจะเป็น the big crash นะ the bust หรือ the burst เนี่ยมีโอกาส มันราคาทองคำเนี่ยนะในระยะสั้นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยยังขึ้นสูงแต่ก็ตอบไม่ได้ว่าจะขึ้นสูงไปเรื่อยๆ นะโอกาสที่มันจะ sideway และ slide down นะและโอกาสที่จะถูกฉุดลง ในการ crash เนี่ยมีอยู่นะผมถึงบอกว่าในช่วงนี้ราคาทองคำที่กำลังขึ้นมาตรงนี้ ตั้งแต่ 1,750 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วผมบอกทุกท่านเนี่ยควรจะทำการ turn around คือมองรอบๆตัวนะครับ360 องศาเลยมองพอร์ตลงทุนของตัวเอง ว่ามีเงินสดสภาพคล่องเพียงพอไหมมี insurance มากเกินไปไหมนะมี Insurance ที่น้อยเกินไปไหมนะมองรอบๆตัวนะกระจายไปในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะกระจายไปในสภาพคล่องในสภาวะเงินฝืดแล้วก็มี insurance ในสภาวะเงินเฟ้อนะครับช่วงนี้เป็นช่วงดีที่ราคาทองคำเริ่มดีดตัวสูงขึ้นมาเกือบจะ 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะตั้งแต่ราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ 1,750 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยผมก็บอกเลยว่าท่านก็สามารถมองพิจารณา turnaround ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุทางการเงิน เกิดการกระชากลงมาเนี่ยนะครับนะท่านก็จะ ยังมีโอกาสอยู่นะครับให้มองรอบด้านไว้นะอย่ามองแค่ ระยะสั้นนะครับว่าราคาทองคำจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นอีกมันยังมีเหตุผันผวนในปี 64-65 อยู่พอสมควรนะเท่าที่ผมมองเห็น วันนี้นะครับนะตลาดหุ้นสหรัฐนะครับอย่างดาวโจนส์ก็ขยับสูงขึ้นอันนี้บวก316จุด นะครับก็มีการคืบคลานนะสูงขึ้นอย่างที่ผมบอกนะครับ2วันที่แล้วแดงนะครับนะ แล้วก็ในช่วงนี้จะเห็นว่าแดงมากกว่าเขียวนะแต่วันนี้ก็เขียวนะครับก็ยังดูเหมือนว่ายังคืบคลานสูงขึ้นแต่ดูเหมือนว่ามันคืบคลานสูงขึ้นช้ากว่าปีที่แล้ว นะครับซึ่งกรอบของนักวิเคราะห์ต่างชาติมองไว้ก็คือดาวโจนส์อาจจะคืบคลานสูงไปถึงประมาณ 35,000 จุด นะครับหรือ 36,000 จุดเนี่ยแหละครับส่วน S&P ก็เหมือนกันนะเราก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นสูงอีกคืบคลานอีกถึงประมาณ 4,500 จุด นะครับแต่เพียงแต่ว่าสังเกตช่วงนี้นะครับเราจะมองเห็นว่า ตลาดหุ้นมันคืบคลานช้ากว่าคือสูงช้ากว่าเมื่อปีที่แล้วนี่คือจุดสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบของ S&P 500 ก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 จุดอาจจะพีค นะครับแล้วก็ NASDAQ ก็เหมือนกันนะครับ NASDAQ ปีที่แล้วนี่พุ่งกระฉูดเลยนะครับพุ่งอย่างดีเลยนะในกลุ่มฟางนะ Facebook Amazon Apple Alphabet Netflix Google Tesla อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นในกลุ่ม NASDAQ ก็มีโอกาสขึ้นไปถึงประมาณ 15,000 จุด นะพีคของมันนะครับอันนี้คือการคาดการณ์นะครับของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับ เขาบอกมีโอกาสขึ้นไปกรอบสูงอย่างเงี้ยแล้วพอมันสูงแบบนี้นะครับที่มัน over value มากๆไม่เสถียรเนี่ยโอกาสที่มันจะ crash ลงมามีสูง แต่จะเกิดขึ้นใน ครึ่งหลังของปีนี้มากกว่าในครึ่งแรกของปีนี้แต่ผมก็ทำคลิปไปเมื่อวานเนี่ยนะครับก็เตือนว่าก็อย่าไปประมาทแล้วกันนะเพราะผมมองแล้วว่า โอกาสมันไม่มีใครรู้อนาคตนะว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่นะอาจจะเกิดเป็นอาทิตย์หน้าเกิดในเดือนหน้านะครับหรือจะเกิดในไตรมาสหน้าก็ได้ หรืออาจจะไปลากยาวไปถึงเกิดในปีหน้าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเร็วดีกว่าช้านะเพราะว่าถ้าช้าเราก็เตรียมไม่ทัน สิ่งที่วันนี้มาคุยให้เยอะหน่อยก็คือเรื่อง Bitcoin นะ Bitcoin ดูเหมือนว่าช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาถูกแรงกดดันเยอะนะจากราคา1เหรียญ Bitcoin เคยขึ้นไปถึงประมาณ2ล้านบาทไทยนะครับ วันนี้มาดูราคาก็ร่วงมาที่ประมาณ 1,694,000 บาทไทย นะก็เห็นว่าเอ๊ะทำไม ในเมื่อดัชนีดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงใช่ไหมฮะยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล30ปีก็ ลดต่ำลงแรงกดดันน่าจะน้อยแต่ทำไม บิตคอยน์ได้อานิสงส์ผลของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงกับ ไอตัวยิวที่ต่ำลงเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ผลหรือได้ผลน้อยมากหรือไม่ได้ผลนะเพราะว่าบิตคอยน์ร่วงนะขณะที่ทองคำขึ้น แล้วก็หุ้นก็ดูเหมือนว่าลุ่มดอนนะแต่ก็ดูอย่างเหมือนทิศทางว่ายังคืบคลานขึ้นไปสูงอยู่นะครับ วันนี้จึงมาพูดว่าในมุมมองผมเนี่ยนะผมก็บอกหลายครั้งว่าการมองนะต่างๆเราต้องประกอบด้วย3เหตุปัจจัยคือ fundamental technical แล้วก็ sentimental นะครับ ผมก็มองมาหลายครั้งแล้วว่าคำว่า sentimental หรือพฤติกรรมของนักลงทุนเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเราต้องจับกระแสให้ออกต้องมีการเปรียบเทียบที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่านักลงทุนขนาดนี้นะครับเขามองว่าเงินเฟ้อกำลังจะมานะเขากำลังมองว่าเงินเฟ้อจะมาทำไมเขาถึงไปดูที่ทองคำทั้งที่ทองคำเป็น 0% yield นะครับนะถ้ามองใครมองว่า Bitcoin ก็คือเป็น 0% yield เหมือนกันแบบทองคำ แต่ทำไมนักลงทุนไปลงทุนทองคำทองคำขึ้นในช่วง 5 วันที่ผ่านมาแต่ Bitcoin ร่วง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้สังเกตดูนะสำหรับผู้ที่รักชอบ Bitcoin มันเป็นการมองพิสูจน์บางอย่างนะครับว่ามุมมองของนักลงทุนเองเนี่ยยังมองว่าอะไรเป็น real safe haven นะอันนี้คือประวัติศาสตร์นะครับที่ผมศึกษามาย้อนกลับไป แล้วมาถึงปัจจุบันนะเราดูพฤติกรรมนะครับของนักลงทุนนะครับว่าทำไม ยิวนะครับต่ำลงนะดอลลาร์อ่อนลงนะครับทองคำพุ่งขึ้น นะครับแต่ว่าบิตคอยน์ร่วงลงนะเพราะฉะนั้นใครจะมองอะไรเป็น real safe haven เนี่ยใช้ความสังเกตด้วยนะครับของเหตุการณ์สถานการณ์เปลี่ยนแปลงนะความคาดหวังจากนักลงทุนซึ่งผมมองว่าเป็น sentimental เราต้องมองประกอบกันทั้ง3ส่วนคือ fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน technical กราฟสถิติ นะครับ cycle นะประวัติศาสตร์วงรอบต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของ sentimental พฤติกรรมของนักลงทุนอารมณ์ความรู้สึก นะกระแสของนักลงทุนมองอย่างไรต้องมองประกอบ3ตัวนี้ นะเราจะมองเห็นชัดขึ้นจะได้เตรียมตัวดีขึ้นนะครับใน perfect storm พายุลูกใหญ่ที่อาจจะมาซึ่งจะสามารถกวาดเรียบ ได้นะครับนั้นระมัดระวังให้ดีในการกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ทั้งหลายนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ